สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอ Krusa.saruda นะคะ ช่อง The Sun Queen Channel นะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะมี Pick a Deck นะคะมาให้เล่นกันนะ กับ topic ที่ อ่าทุกคนถามถึงกันมาเยอะที่สุดนะคะ ก็คือ topic ที่ว่า เขาคนนั้นคิดและรู้สึกกับเรายังไงนะคะ อันนี้ขอเป็น อี พี แรกเนาะ กับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ขอดูให้กับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับสถานะที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวสาจะทำใน อี พี ต่อไปนะคะ อันนี้ขอเป็น อี พี ที่สำหรับคนที่กำลังคลุมเครือยังไม่ได้ รับสถานะที่ชัดเจนคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นก็ยังไม่ได้แบบมีการก้าวหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วก็มาส่องใจเขาดูนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่คุณ คิดถึงนึกถึงเนี่ยเขาเนี่ยคิดและรู้สึกกับเรายังไงในตอนนี้นะคะ อ่ะ สามีสำรับไพ่ให้เลือกด้วยกันนะคะได้แก่กองที่หนึ่งนะคะกองที่สองแล้วก็กองที่สาม กองที่หนึ่งนะคะคือสำรับนี้นะคะดูสิว่าเราดึงดูดสำรับไหนกองที่สองสำรับนี้นะคะแล้วก็กองที่สามตั้งจิตดีๆนะคะ แล้วก็เลือกนะคะดูสิว่าสำรับไหนดึงดูดเรามากที่สุดนะคะ โอเคเริ่มได้ค่ะ อ่ะ เลือกได้แล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวสาขอเริ่มจากสำรับที่หนึ่งนะคะ สำรับที่หนึ่ง มีน้องเหมียวมาเดินเล่น อันนี้นะคะเป็นดวง ของคนทั่วไปซึ่งคนเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนาะ พลังงานเนี่ยมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยอะไรเงี้ยดูเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็อย่าเอาไปคิดมากมายถ้าคนไหนอยากมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย ทักมาหาสาได้นะคะเดี๋ยวสาจะให้ที่อยู่การติดต่อเอาไว้ใต้คลิปนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูเนาะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกกับเรายังไงเดี๋ยวดูมาดูสถานการณ์เขาตอนนี้นะคะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง อืม มองว่าสถานการณ์ของเขาในตอนนี้นะคะ เหมือน เอ่อ ตาชั่งอะค่ะ กำลังลังเล นะ กำลังชั่งใจ นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะว่า จะทำยังไงดี จะเดินหน้ายังไงดี จะไปต่อ จะประคับประคองยังไงดีนะ กับความสำคัญ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อ่ะ อันนี้ของเขานะคะ ได้หกเหรียญ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ อืม ห้าดาบ มองว่า ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มีการพูดคุยที่ไม่ลงรอยกัน นะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้ง กันนะคะ The Lover นะคะ แปดเหรียญ อืม แล้วก็เจ็ดดาบ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง โอเค เข้าใจละ คือจะบอกว่า ทีมที่ที่หนึ่งเนี่ย อ่ะ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะ สาขออ่านจากพลังงานนะ พลังงานมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนสองคุณกับเขาสองคนละ มันมีใครอีกคนหนึ่ง ซึ่ง เขาอะ มี อยู่ก่อนแล้ว แล้วเขาเนี่ย เอ่อ ก็เข้ามาแล้วก็พบเจอกับคุณ เอ่อ มันมีความลับบางอย่างนะที่ปิดบังซ่อนเร้นในความสัมพันธ์ อ่ะ เขาก็เลยไม่ได้แสดงความชัดเจนกับคุณนะ แต่เขาอะอยากไปต่อกับคุณนะ อ่าฮะ อืม เขาอยากไปต่อกับคุณนะ แต่ว่าจะให้คุณ เอ่อ สถานะแบบไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบเลิกลากับคุณด้วยนะคะ อ่า หรือคุณอาจจะแบบคบกับเขาไปสักพักนึงแล้ว แล้วคุณก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ อ่า อ่ะ แล้วจริงๆน่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขา เดี๋ยวขอขยายเพิ่มนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก มองว่า ตอนเนี้ย เขาอาจจะยังแบบ ไม่บอก ความรู้สึกจริงๆนะ ให้กับคุณนะ แต่ว่าลึกๆเนี่ย มองว่า สาจะบอกเลยว่า คือ ลึกๆเนี่ยมองคุณแบบ เป็น เป็น The Sun อะเออ เป็น The Sun ไม่แน่นะคะเอ่อคนที่มาเลือกสำรับเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่า รักต่างวัย ต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้ อยู่ไกลกัน คนรักเก่ากลับมาแล้ว เออเลิกลากันไปแล้ว แล้วก็มาคุยกัน คือก่อนหน้านั้นมองว่าแบบมีการเลิกลากันไปแล้วใช่ไหม แล้วนี้เขาก็ไปมีใครอีกคนนึง แล้วก็กลับมาหาคุณอะไรทำนองนี้นะ เออ คือประมาณว่าเขายังลืมคุณไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วนี่พอตอนที่กลับมาหาคุณเนี่ย เขายังไม่ได้เลิกกับคนที่เขาคบอยู่เลย เออ ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบเหมือนแบบคาราคาซัง คือตอนนี้ถามว่า คือถ้าเกิดมองว่า เออ ตอนนี้คือเขายังไม่ให้คำตอบอะไรคุณนะ คือหรือเขาหายไปเนี่ย คือเขากลับไปคิดทบทวนว่าเขาอะควรจะทำยังไงกับคุณดีนะ หรือว่าทำยังไงกับความสัมพันธ์ให้มันแบบเดินหน้าต่อไป มองว่าคือแบบ มีแนวโน้มมากนะ ที่ ที่ในอนาคตที่เขาจะชัดเจนกับคุณนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังนะ คือเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะ เอ้ย ไป อ่า เลิกกับทางนั้นยังไงดีนะ มองว่าเป็นอย่างนี้นะ ต้อง ต้องไปดู ต้องไปดูว่าความสัมพันธ์ เอ่อ ของเขากับคนนั้นนะ มันแบบความสัมพันธ์แบบมันไปถึงไหน เอ่อ คบกันลักษณะไหนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เขาคบอยู่ มันยังไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันเดินหน้าไม่ได้อะไรเงี้ย หรือแบบมันมีกระท่อนกระแท่นบ้างเนี่ย มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะกลับมาแล้วก็คบหาดูใจกับคุณนะ แต่มีแนวโน้มสูงนะ ที่ ที่ ที่เขาอาจจะกลับมาหาคุณนะ อืม ความสัมพันธ์ต่างวัยเนาะ ระยะทางไกล เนี่ย เพิ่งกลับมายังลืมกันไม่ได้ ยังตัดกันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อ่ะ แล้ว ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอส่องหน่อย แล้วตอนนี้คุณ รู้สึกยังไงกับเขา คุณค่อนข้างแบบ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สตรองมากๆนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนดูแลตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดตรงไปตรงมา แล้วก็ชัดเจนนะ อ่า แบบชัดเจนอะ มีความตั้งมั่นอะไรเงี้ย มากๆ สตรองมากๆนะ เป็นคนเก่งอะไรเงี้ย แต่ถามว่าคุณรอไหม ก็ยังมีความคาดหวัง ยังรอในความสัมพันธ์เหมือนกัน ก็คือรอให้เขาแบบลองชัดเจนนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ลึกๆก็ ก็รู้สึกแบบเออ รักเขาอะไรเงี้ย อยากให้มันกลับมาแล้วแบบมันพัฒนาไปในทางที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ย อืม รออีกหน่อยนะสามองว่า ไม่เกินนะ ไม่เกิน อาจจะไม่เกินประมาณแบบ เอ่อ บวกลบเนาะแบบหกสัปดาห์หกเดือนนะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะแบบชัดเจนขึ้นนะ อาจจะชัดเจนหมายถึงว่าเขาอาจจะมาบอกคุณเฮ้ยเราเริ่มต้นกันใหม่เหมือนคบหาดูใจกันดีไหมหรือแบบตกลงแบบได้รับสถานะที่มันชัดเจนขึ้น อาจจะหกสัปดาห์หกเดือนนี้ก็ว่าไปนะคะ ก็ทีมกองที่หนึ่งเนาะ ก็ขอดูไว้เท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ อยากฝาก topic ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ สาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ มาดูสำหรับเพื่อนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ในตอนนี้สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ เพราะคนเข้ามาดูเนี่ยร้อยคนพันคนหมื่นคนอย่างเงี้ย พลังงานมันก็จะแบบเฉลี่ยออกไปนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่า หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะปรึกษาดวงนะคะ ให้สาปรึกษาดวงก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวสาจะทิ้ง การติดต่อนะคะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างเรากับเราอย่างไรบ้างนะคะ อืม มองว่า คุณทั้งสองคน มีความ รัก มีความเขาเรียกว่าความแบบผูกพัน หรือว่ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เจอกันแล้วแบบ เหมือนคนที่เคยรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยนะ ได้สองถ้วย เขาค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ทนุถนอมคุณนะคะ เออ แต่แปลกนะว่าทำไมเขา เขาถึงแบบ เออไม่ชัดเจนกับคุณเนาะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเปิดเพิ่มนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง อืม ถามว่าชอบไหม ชอบนะคะ แต่มีบางอย่างในสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจ สามองว่าอาจจะเป็นรักทางไกลนะ ต้อง ต้องเดินทางมาเจอกันอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ที่ อ่า ต่างคนต่างต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานอะไรเงี้ย อ่า หรือต่างคนต่างจะต้องมีเขาเรียกว่าการยังอยากใช้อิสระอยู่อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เขาคิดก็รู้สึกกับคุณยังไง ค่อนข้างมี เคมีนะคะ มี passion อ่า ที่ ที่เข้ากับคุณมากๆเลย แต่บางครั้งเนี่ย เขาก็รู้สึกเหมือนแบบ จะทำยังไงดีจะไปต่อยังไงดีกับความสัมพันธ์บางทีในความรู้สึกเนี่ยเขาก็อยากที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์เหมือนกันนะ เอออยากจะยอมแพ้ไปอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอาจจะด้วยความที่ไม่เข้าใจกันนะเอออ่าระยะทางก็ได้นะคะการสื่อสารนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ อ่าต้องการ ยังอยากท่องเที่ยวอยู่ไหม ต้องการที่เอ่ออยากมีชีวิตโสดอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าก็มีส่วนที่ทำให้เขาแบบยังไม่อยากชัดเจนกับเราแต่คุณน่ะ ไม่แต่คุณยังอยู่ในใจเขานะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเขายังไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเขาเรียกว่าอ่า ให้คุณในสถานะที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างนั้นก็ได้มองว่าไม่มีปัญหาในเรื่องมือที่สามนะสำหรับสำหรับกองที่หนึ่งนะเอ้ยกองที่สองนะคะ อ่า แล้ว เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อไป อืม มองว่า คือตอนเนี้ยถ้าไปคาดคั้นนะถ้าไปคาดคั้นหรือพยายามที่จะหาความชัดเจนจากเขาเนี่ยสามองว่าน่าจะไม่ได้นะ คือมันคือถ้าเราไปบังคับอะไรเงี้ยน่าจะไม่ได้สำหรับคนคนนี้คือถ้าเราลอง ลองแบบว่า ลองปล่อยวางเนาะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปธรรมชาติตามธรรมชาติอะไรเงี้ย คนคนนี้เขาก็จะคิดได้เอง เออถ้าถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยเขาพร้อมที่ชัดเจนกับคุณเนี่ยเขาก็จะแบบ จะบอกคุณไปเลยตรงๆว่าเออฉันพร้อมที่จะคบหาดูใจกับคุณนะฉันพร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณนะอะไรเงี้ยเขาก็จะทำตามที่เขาพูดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ยังไม่พร้อมเนี่ยพฤติกรรมที่เขาแสดงกับคุณก็จะเป็นลักษณะที่คุณได้รับในตอนนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าตอนนี้แบบคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนาะ อืม สาวมองว่าคุณค่อนข้างที่จะอดทนกับเขานะ ค่อนข้างมีความหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วก็ เหมือนแบบรอ นะคะ รอแล้วก็อดทนนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยเขาคนเนี้ย น่าจะเป็นโซเมทเรานั่นแหละอะไรเงี้ย เออเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณกับเขาว่ามันมีบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดกันเนาะ มันมีแบบเยื่อใยหรือมีสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ ที่มันแบบ มีความรู้สึกว่า เราเคยเจอกันมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเคยผูกพันกันมา เอ่อ ที่มันตัดกันไม่ได้อะ เออ เหมือนมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนคนเดียวกันอะไรเงี้ย บางทีในวันที่เราเจอเขาอะ เขาอาจคือเขาคืออาจจะคือคนที่ใช่สำหรับสำหรับเรา แต่ว่าเวลามันอาจจะยังไม่ใช่ในตอนเนี้ย เออ มันก็มีความเป็นไปได้ แต่จักรวาลเขาก็เหมือนแบบทดสอบเรานะ บางคนเนี่ย คือด้วยอาจจะเป็นระยะระยะทางก็ได้ ความสัมพันธ์แบบทางไกลเนาะ เหมือนทดสอบว่า เฮ้ย เราทั้งสองคนเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า ทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันได้เนี่ย คือมันก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งแล้วว่าที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ย เขาเรียกว่า เอ่อ สำ- สำเร็จในขั้นที่หนึ่ง อ่า นะคะ คุณมีความเชื่อแบบนั้นนะ จ๋ามองว่าคุณค่อนข้างที่จะอดทน ขอให้คุณรอหน่อยนะ สำหรับทีม ทีมสำหรับที่สองนะคะ อย่างที่สาบอกไปแล้วข้างต้นเนาะ อ่า ไม่ต้องกลัว เพราะว่า ทีมเนี้ยไม่มีปัญหาในเรื่องมือที่สามนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องมือที่สามเนี่ย สาก็จะแนะให้ไปว่า เอ่อ คุณควรถอยมาไหม ลอง ลองกลับมาดูตัวเองก่อน ลองถอย ถ้ามี ถ้าในกรณีที่มีปัญหาในเรื่องมือที่สามอะเนาะ ต้องกลับมาคิดทบทวน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเงี้ย ลองให้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นแบบทดสอบนะว่าใจของเราเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย อ่ะ จะก้าวข้ามผ่านไปได้ไหมนะคะ แต่สามองว่าได้นะ เออ สามองว่าได้ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณได้มีการพัฒนาขึ้นแน่ๆ ขอให้หนักแน่นนะ เพราะไพ่เดอะซันมันเกิดขึ้นเนาะ ขอให้หนักแน่น หนักแน่นทั้งสองคนเลยนะ แล้วคุณก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้ ยังไงสาก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับ สำหรับ ทีมกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ ทีมกองที่สามเนาะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณ เอ่อ คิดถึงเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับเราอย่างไรในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นดวงของคนโดยรวมเนาะ ซึ่งคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะแบบมีร้อยคน มีพันคน มีหมื่นคนนะ อ่า อาจจะตรง หรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อย่าเอาไปซีเรียสหรือว่าคิดจริงจังจนมากเกินไป เพื่อนคนไหนที่ อ่า อยากจะปรึกษานะคะ ดวงเรื่องความรักเรื่องทั่วไปทักหาสาได้นะคะ เดี๋ยวสาจะทิ้งที่อยู่นะคะ ติดต่อเอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเนาะ คนที่คุณแบบ คิดเนี่ย นึกถึงอยู่เนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวขอหนึ่งใบนะคะ เขาคิดรู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวขอดู เอ่อ เขาสถานะของเขาหน่อยนะ ดู ดูเขาหน่อยตัวตนของเขา เป็นยังไงบ้าง อืม หนึ่งไม้นะคะ มองว่า เขาค่อนข้างที่จะแบบ มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีความชัดเจน มีไฟนะ มีความชัดเจน คือเดี๋ยวต้องเปิดขยายอีกทีนะ คืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ อายุน้อยกว่าคนนั้นหรือรักต่างวัยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าเขาคิดรู้สึกยังไง ถามว่า ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยแสดงว่า จะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ชัดเจน แต่มองว่า มองว่าเขาก็ เอ่อ ค่อนข้างในความสัมพันธ์นะ มีแนวโน้มที่อยากจะชัดเจนกับคุณนะ เดี๋ยวต้องเปิดเพิ่มเนาะ เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณ สิบ ไม้ เหนื่อยเหรอในความสัมพันธ์ มีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ อืม หนึ่งดาบ ไพ่ผ่า เหมือนมีความดราม่าด้วยนะ ทีมเนี้ยเหมือนดราม่าเลยอะ จริงๆเขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะเดินหน้าไปกับคุณนะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนทำให้เขาเหมือนแบบ อยากที่จะหันหลังให้กับคุณอะ มีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ไหมอะไรเงี้ย หันหลังนี่หันหลังแบบ หันหลังแบบไปเลยนะ เออ อันนี้แบบความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน อยากจะไปแบบเก็บตัว เงียบๆอยู่คนเดียวแล้วเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย เออ คิดรู้สึกยังไง มองว่าเขาเหนื่อยอะไรเงี้ย มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เหนื่อยไหม ขยายหน่อย จัดการกับความสัมพันธ์ไม่ได้ จัดการกับตัวเองไม่ได้ จัดการกับปัญหาไม่ได้ อ่ะฮะ โอเค เข้าใจละ มองว่า เขาจัดการกับปัญหาของตัวเองไม่ได้มากกว่า อืม พยายามที่จะ balance นะ บาลา balance ความรู้สึกนะ ปัญหาต่างๆที่ ที่ตัวเขาเผชิญอยู่อะไรเงี้ย เออ พยายามที่จะประคับประคอง ไป แต่มองว่าในช่วงนี้มองว่าเหนื่อย ถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายจากคุณไปนี่คือไม่ต้องกลัวนะ อาจจะเหนื่อยมาก ขอ move on ก่อน ขอไป ขอไป ปลีกวิเวกอยู่พัก คนเดียวสักพักหนึ่ง เดี๋ยวถ้าดีขึ้นเนี่ย เดี๋ยวกลับมาอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าที่สาอ่านไปบอกว่ามันมีไพ่เดทเนาะ ที่บอกว่าเอออยากจะแบบ move เขาอยากจะแบบถอยหลังแล้วแบบอยากจะแบบไม่อยากไม่อยากจะพัฒนาต่อเนาะ มันมีไพ่แบบเดทอะเหมือนในหัวเขาเหมือนคิดว่า เอ้ยรู้ว่าฉันจะไป ไม่ต้องชัดเจนอะไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ฉันแบบไป เดินทางแบบไปเริ่มใหม่เลยดีไหมอะไรเงี้ยนะ เออ แต่มองว่าเขาก็ยังมี passion นะ มี passion ที่ ที่ที่มีให้กับคุณอยู่นะ แต่ว่า ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณเหมือนกันแหละ แต่สามองว่ามันน้อยไป อืม แล้วเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อืม มองว่า มองว่าเขาก็เดินหน้าต่อกับคุณนะ เออ เหมือน มันมีความผูกพันหรือเยื่อใยกัน กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ แต่ว่า คือแต่ว่าคุณไม่ต้องสงสัยนะในช่วงนี้ก็คือ คือเขาจะไปแล้วเขาจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ถ้าจะเอายังไงต่อใช่ไหม คือเดี๋ยวเขาจะมูฟมูฟ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปมามาแล้วก็หายไป มันจะเป็น เป็นแบบเนี้ย เออ นะ คือถ้านี่เราต้องมาดูว่าไอ้ที่ไปไปมามาเนี่ยหายหายไปเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็ให้ไปแก้ตรงนั้นนะคะ แต่นี้ไพ่สองตัวขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ไปต่อนะ ทีนี้เราต้องมาคุณต้องกลับไปไปแก้ไปแก้ตรงนั้นว่าปัญหาที่ที่ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยเออมันเกิดจากอะไร แล้วเรามาหาแบบทางออกร่วมร่วมกันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วทำให้ความสัมพันธ์นะมันมันดีขึ้น แต่ไพ่เขาก็บอกว่าเอ่อความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะแบบพัฒนา แต่ว่าคุณทั้งสองคนต้องมีความ ชัดเจนอ่ะชัดเจนหรือก็คือหันหน้ามาคุยกันนะคะ อืม อืม อาจจะเหนื่อยหน่อยนะในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ว่ามองว่า มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนต้องเจอแบบเขาเรียกว่าแบบทดสอบอะเออ มันเหนื่อยหน่อยอะเออ เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันได้ไปต่อนะ มันได้ไปต่อ ทีนี้ต้องดูคุณนะล่ะ อันเนี้ยไพ่เขาก็จะแบบเป็นแนวทางเนาะ ทีนี้ต้องดูคุณแล้วล่ะว่า คุณอยากที่จะแบบไปต่อไหมอะไรเงี้ยกับความสัมพันธ์ถ้ามันเหนื่อยมากๆเลยแล้วแบบเฮ้ยหาความชัดเจนมันไม่มีอะไรเงี้ยนะ คุณต้องต้องมานั่งคิดแล้วล่ะว่าฉันควรที่จะอยู่ต่อหรือว่าฉันควรที่จะ move on ต่ออะไรเงี้ยเออแต่ถ้าให้ดูจากเนื้อไพ่เนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่ความสัมพันธ์ของคุณจะได้เดินหน้านะ เดินหน้าแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะแบบได้คบหาแล้วก็ดูใจกัน นะคะอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับ ทีมที่สามนะคะ ถ้ายังไงก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ